สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ CIVIC FC นะครับ สีดำนะครับ ว่าวันนี้คันนี้จะเป็นใส่เบรกอะไรมาดูกัน นี่ปึ๊บ โอเค นะครับ อันนี้เป็น ล้อนิชขอบ 18 นะครับ ลูกค้าเลือกเป็น Brembo Boxster หน้านะครับ 4 pot ใหญ่นะครับ แล้วก็จับจานครับกับไซส์350 มิลนะครับ นี่ให้ดูสีเหลือง นะครับทำสีใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ลายจานเป็น type 3นะครับน็อตดีบ๊อบบิน ครับ นี่นะครับ เต็มล้อนะครับ สวยลงตัวนะครับ ลูกค้าเลือก แค่เบรกคาลิเปอร์4 pot นะครับ นี่นะครับ ส่วนคันนี้ได้มีเติมล้อหลังด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังเขาทำอะไร นี่ล้อหลังนะครับ เป็น จาน2ชิ้นขยายนะครับ จาน2ชิ้นขยายนะครับ ใช้กับคาลิเปอร์เดิมนะครับ ลายจานเป็น type 3นี่นะครับหมุดดีบ๊อบบินเหมือนกันติดตั้ง เข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนล้อหลังเนี่ยก็คือบางคนไม่อยากจะทำเป็นคาลิเปอร์2ตัว งบจำกัดนะครับก็ใช้เป็นจานขยายแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับล้อ18นิ้วนะครับกับจานขยายไซส์320มิล ก็เต็มล้อนะครับ ใช้คาลิเปอร์เดิมหมดปัญหาเรื่องไฟโชว์ต่างๆนานานะครับ นี่นะครับ ลองดู นี่ ครับ ก็เต็มล้ออยู่นะครับ นี่นะ เต็มหมด ล้อหน้าอีกทีนึงนะครับ เต็มล้อนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับ Honda Civic FC สีดำนะครับคันนี้ขอบคุณมากครับ